ทั้งสองคนเนี่ยเมื่อไม่นานมานี้ ลูกน้องคนสนิท ถ้าจำไม่ผิดสนิทกันมาสิบกว่าปีด้วยนะ
อ๋อสิบสี่ปี
โกงเงินไปกับสองล้าน สักครู่เดี๋ยวที่คุยแซ่บโชว์ครับ
ค่ะ
ทุกๆวัน Unilever ทำสิ่งดีๆให้สังคม ทุกๆคำ ทุกๆรอยยิ้ม ทุกๆหยด ทุกๆทรง ทุกๆการซัก ทุกๆรสชาติ ทุกๆวัน ทุกๆกดซันซิลสร้างโอกาสให้ผู้หญิงรุ่นใหม่ ทุกๆถุงบรีสสอนให้เด็กลดขยะพลาสติก ทุกๆตัวยูทำสิ่งดีๆ Unilever
Axe สเปรย์ระงับกลิ่นกายหรือน้ำหอม กลิ่นเหงื่อ ต้อง Axe สเปรย์ระงับกลิ่นกาย หอม สดชื่น สยบกลิ่นกาย ช่วยปกป้อง สี่สิบแปด ชั่วโมง Axe กลิ่นหอมสดชื่น
เมื่อชีวิตรีบๆ ไม่มีเวลาให้กับเสื้อผ้ายับยับ ใหม่ Comfort สูตรลดรอยยับที่มี Wrinkle Treatment Serum ช่วยลดรอยยับเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกที่ซัก เพื่อคุณและชุดที่ดูดีอยู่เสมอ ให้เสื้อที่เรารักอยู่ไปอีกนาน
กังวลใจ หนังศีรษะอ่อนแอ ผมขาดร่วง ใหม่ Clear Advanced Anti Hair Fall พร้อม Dual Action ผสานขมิ้นชัน และ Avocado Essence ช่วยบำรุงหนังศีรษะให้ดูแข็งแรง ช่วยฟื้นบำรุงลึกเส้นผม สิบ ชั้นจากโคนจรดปลาย ช่วยลดผมขาดร่วง พร้อมช่วยขจัดรังแค Clear ใหม่
เหมือนมีตาทิพย์ ไม่ไม่ไม่ รู้ว่าปลูกอะไรแล้วรวยระยิบ ไม่ไม่ไม่ แค่ใช้ปุ๋ยทิพย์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 
ข้าวงามสุดรวงไม่ลวงหลอกกัน ปุ๋ยทิพย์เพื่อเกษตรกรช่างคิด
สปอนเซอร์โก ตกแล้วไม่แตก โกไปกับเพื่อน โกไปกับกระเป๋า โกไปกับฟุตบอล โกไปกับจักรยาน โกไปกับสเก็ตบอร์ด โกเช้า สาย บ่าย เย็น โกไปได้ทุกที่ สดชื่นแบบ original โฉมใหม่ ใหญ่จุใจ คุ้ม
จะรู้ได้อย่างไรว่าความดันโลหิตสูงหรือต่ำไป อีกหนึ่งทางเลือกใช้ Allwell Blood Pressure Monitor สองพันห้า เครื่องวัดความดันโลหิต ที่จะทำให้การวัดความดันโลหิตของคุณสะดวกขึ้น ใช้งานง่าย เพียงสวมผ้าพันแขนให้กระชับไว้รอบต้นแขน แล้วกดเพียงปุ่มเดียว มาพร้อมวิธีอ่านค่าความดันโลหิต มีสัญลักษณ์แจ้งเตือน เมื่ออัตราการเต้นของหัวใจผิดปกติ สามารถบันทึกได้ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ค่า ใส่ได้ทั้งถ่านและเสียบไฟบ้าน วัดความดันโลหิตได้เองแล้ววันนี้ด้วย Allwell เครื่องวัดความดันโลหิต Allwell เครื่องวัดความดันโลหิต ทั้งเซตรวม สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบ บาท แต่คุณจ่ายเพียง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น สินค้าจาก Allwell รับประกันนาน ห้า ปีเต็ม โทรด่วนตอนนี้
โปรโมชั่นตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือจนกว่าสินค้าจะหมด
น้ำดื่มไม่ได้มีดีแค่ใส เพราะทุกหยดของน้ำดื่มสิงห์ผ่านเทคโนโลยี Smart Micro Filter จึงสะอาดมั่นใจ เพราะอยากให้คุณได้ดื่มสิ่งที่ใช่ น้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มสิงห์
ทุกวันคือการเรียนรู้
พักดื่มสกอตคิดช็อกโก้ก่อนจ้า
ผสานคุณประโยชน์ของซุปไก่สกัดเข้ากับช็อกโกแลตเข้มข้นเป็นสกอตคิดช็อกโก้สกอตคิดช็อกโก้และกลิ่น milky butter
นึกถึงทูน่าต้อง
นอติลุสนุ่ม นุ่ม
ครับใครก็รู้ถ้าพูดถึงนอติลุสทูน่าต้องนึกถึงความนุ่มแน่นเลือกทูน่าที่ใช่เลือก
นอติลุสทูน่า
กังวลหรือเปล่าลูกตัวเล็กเพราะการเจริญเติบโตใน ห้า ขวบปีแรกสำคัญทานอาหารหลากหลายให้ครบ ห้า หมู่ แล้วเสริมด้วย พีเดียชัว มี Triple Plus และผลงานวิจัยว่าช่วยการเจริญเติบโตทั้งน้ำหนักและส่วนสูง พีเดียชัว
ที พลัส เปิดประสบการณ์ใหม่ของชาอูหลง หอมนุ่มสดชื่น ผลิตจากใบชาแท้ มี โอ ที พี พี สิ่งดีๆจากชาอูหลง สบายๆได้ทุกวันใหม่ชาอูหลง ที พลัส
สรุปข่าวใหญ่
มาปุ๊บเข้ามาเลยค่ะ
ใส่ไม่ยั้ง
ก็ยินดีนะครับเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนะครับ
เมื่ออะไรเกิดขึ้นในประเทศไทยผมไม่รู้
ข่าวค่ำช่องวันจัดจัดเอง
ภูมิแชมป์ทัพไทยนะมีเรื่องสำคัญจะให้ทำอีกแล้ว ต้องเชื่อและทำตามโดยไม่มีเงื่อนไข
สัญญานะคะว่าครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้าย เธอเป็นใคร
ฉันขอแล้วใช่ไหมทำไมแกถึงยังไม่คุมยังปล่อยให้ตาไปทำอะไรแบบนี้อีก
จิตสังหารคืนนี้สองทุ่มครึ่ง
ผมเริ่มต้นวันดีๆด้วยกาแฟผสมถั่งเช่าและสารสกัดเห็ดหลินจือแก้วนี้ครับ
ชมพู่ติดกาแฟมากค่ะและกาแฟที่เลือกต้องรสชาติอร่อยหวานพอดีตัวนี้เขา ศูนย์เปอร์เซ็นต์ คอเลสเตอรอลนะซองนี้ สี่สิบห้า กิโลแคลอรี่ค่ะ
เขาใช้ซูคราโรสเป็นวัตถุที่ให้ความหวานแทนน้ำตาลแต่ก็ยังเข้มแบบโรบัสต้านะครับแล้วก็ยังได้ประโยชน์จากวิตามิน บี สอง ถั่งเช่าทิเบตสารสกัดเห็ดหลินจือแดงดื่มแล้วมีแต่ได้ใครๆก็ชอบครับ
สั่งซื้อกาแฟปรุงสำเร็จชนิดผงผสมถั่งเช่าและสารสกัดเห็ดหลินจือ สิบ กล่อง ราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาท แถมฟรี กาต้มน้ำไร้สายสแตนเลสเกรดพรีเมียม หนึ่ง เครื่อง และถั่งเช่าผสมมัลติวิตามิน บี ขนาด สามสิบ แคปซูลอีก หนึ่ง กล่อง พิเศษสั่งซื้อ สอง ชุด ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาท แถมเพิ่มทันที คอลลาเจนไดเปปไทด์พลัสแคลเซียมตราโดนัทจำนวน หนึ่ง กระป๋อง โทรเลยค่ะที่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด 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 หรือ add ไลน์ไปที่ แอท แอล พี แปด แปด มีแอดนำหน้าด้วยนะคะ
โปรโมชั่นตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ
ยูราซีสตาร์คอลลาเจน plus whitening cream ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารถั่งเช่าผสมมัลติวิตามิน บี ขอบคุณมากเลยนะครับที่ใช้เวลายามบ่ายกับอยู่กับพวกเรา